ตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอปักธงชัยแล้วนะครับ เราก็จะมาดูงานงิ้วโอ้ไม่ใช่งานอะไรนะ
งานไหม
งานไหมไม่ใช่งานงิ้ว
อันไหนปักธงชัย
นะครับว่าเขาจะเริ่มงานพรุ่งนี้ครับวันนี้ก็ยังร้านยังไม่มาตั้งเลยครับ
ว้า
อยู่ข้างในนู่น
อยู่ข้างในนู่น
แต่ก่อนตรงนี้
ไม่ใช่
ใช่เมื่อก่อนอยู่ถนนนี่ไง
เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปอยู่สนามหลวงนู่น งานก็ไปจอดในโรงเรียนเสียกระตัง
นู้นตรงนู้นมีที่จอดอยู่เลยเห็นมีรถวางมีที่วางที่
ครับเนื่องจากงาน เรามาถึงในช่วงกลางคืนนะครับงานก็ยังไม่เริ่มนะครับเริ่มพรุ่งนี้ก็จะขอ ให้ดูกิจกรรมคร่าวๆไปก่อนนะครับไม่ได้เดินในงานนะครับผม สินค้าที่จำหน่ายในงานก็จะเป็นสินค้าทั่วๆไปนะครับที่จัดตามการออกร้านต่างๆตามจังหวัดต่างๆนะครับก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับ
ทำกลัวละ มาลูกปืนจะอมให้ลูกอม ลูกว่าน้องอยากกินเหล้ากับเพื่อนมาลูกปืนจะอมให้มันลูกอมเลย
ครับตื่นเช้านะครับที่อำเภอปักธงชัยเราก็อยู่ที่บ้านย่านะครับทั้งสองนะครับแล้วก็ เราจะไปรับประทานอาหารเช้านะครับที่บ้านย่าก่อนนะครับในวันนี้นะครับ สุนัข ที่ย่าๆเลี้ยงไว้นะครับชื่อดุกดิกมันเป็นสุนัขพันธุ์บางแก้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะดุนะครับจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง นะครับ วันนี้คุณปู่หมูก็กำลังจะออกไปทำงานนะครับที่สภ.วังน้ำเขียวนะครับ
ด้วยใช่ไหม
ต้มในตำนาน
ข้าวต้มในตำนานนะครับไหนดูเลยนี่ไหนไหนไหน นี่ครับ ดอนวิเศษครับ ข้าวต้มปักธงชัยครับ เป็นข้าวต้มที่อร่อยที่สุด ในประเทศนครราชสีมานะครับ เป็นข้าวต้มข้าวต้มพื้นเมืองเขาเรียกข้าวต้ม
อ่ะเดี๋ยวเทให้ดูเดี๋ยวเทให้ดู
หมูหวานอ่ะโอเคครับ โอเคโอเคครับ
ข้าวต้มของอำเภอปักธงชัยนี้นะครับ เป็นข้าวต้มที่ ทำมานานแล้วนะครับ มีอายุอานามกว่าเกินกว่า สามสิบ ปีนะครับ ตั้งแต่ที่ พวกกับผมก็ยังเป็นเด็กอยู่ก็ได้รับประทานนะครับ เป็นลักษณะข้าวต้มก็จะเป็นลักษณะของ
อีกเอาทำไม ไม่ต้อง
ข้าวต้มค่อนข้างเละหน่อยคล้ายๆโจ๊กนะครับ แล้วก็จะมีหมูนะครับ เป็นหมูหวานนะครับ ท่านใดที่
พอย่าไปตลาดเลย
แวะเวียนผ่านมาทางอำเภอปักธงชัยในช่วงเช้าก็ขอเชิญนะครับ
มาไปซื้อข้าวต้ม
ซึ่ง
พี่น้องเรียก
จะขายหมดเร็วมากนะครับ ประมาณเจ็ดโมงกว่าก็จะหมดแล้วนะครับ
หวยเลย
เพราะฉะนั้นต้องมาแต่เช้าถึงจะได้รับประทานนะครับ
ว่าแล้วเพราะตอนนี้มันก็
มากินข้าวต้มในตำนาน
ปลูกไปแล้ว
นี่ครับเป็นข้าวต้มเอ่อเขาเรียกข้าวต้ม
รสชาติจะออกเค็มหวานนะครับ
ข้าวต้มนำเงี้ยวข้าวต้มหมู
เตรียมเอาไว้เห็นแล้ว
นะ
เออเนี่ยอันนี้
เอ่อแล้วก็กำลังจะเดินทางไปที่ จิมทอมสันฟาร์มนะครับอำเภอปักธงชัยวังน้ำเขียวนะครับ เอ่อซึ่งสถานที่แห่งนี้ ผมก็เคยไปเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงฟาร์ม น่าจะเป็นแห่งแรกของประเทศไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก่อนที่อื่นๆจะตามมานะครับ ตรงนี้จะเป็น
โอ้ถ้า ถ้าไม่ได้ไปมาแล้วสามสิบปีแสดงว่าตอนนี้อายุหกสิบแล้วเหรอคะ
อ๋ออายุยี่สิบ สามสามตอนนั้นก็ไปตอนประมาณสามขวบ ไม่ใช่ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็สามสิบพอดี
ตอนนี้สามสิบแปดแล้วกันเอาไม่โอ้ไม่โกหกท่านผู้ชมนะครับ ไปประมาณอายุประมาณแปดขวบ นะตอนที่เปิดครั้งแรกเลย
อ่ะ
นะหลายท่านอาจจะไม่เคย
ใช่น่าจะเป็นรถพี่หมูแล้ว
เห็นตอนแรกๆนะครับ ผมเนี่ยไปตอนแรกเลยที่จิมทอมสันฟาร์มแห่งนี้นะครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยที่ไป นะครับเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงฟาร์ม แห่งแรกในประเทศไทยเลยนะรู้สึกนะ อาจจะมี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ที่ไหนนะ
กินทำซัน
ทอมสัน
ฟาร์ม
อ้าวไปกันเลยค่ะ
ออกมาจากบ้านย่า
หมดแล้ว
เส้นทางสายไหมนี่ทางซ้ายมือนี่ครับคือ ทอมสันบริษัท จิมทอมสันเนี่ยนะครับก็จะมีคน นี่นี่นี่บริษัท ซื้อผ้าไหม โอ้นักเรียนก็มาทัศนศึกษานะครับ
โอ้ยมาเจอแก๊งนักเรียนตายแล้ว
รู้แล้วรู้รู้แล้วจะมาที่ไหนรู้แล้วนี่
ใช่
นักเรียน
นักเรียนมา
สุรินทร์
นักเรียน
ดูทำอะไรไม่รู้ ไม่เหงาจังเลย สามสิบกว่าปีครับ สามสิบกว่าปีครับที่เราเคยมา ตั้งแต่พ่อเป็นเด็กน้อย เนี่ยแต่ตอนพ่อมาตอนพ่อเป็นเด็กน้อยขนาดนี้แหละ ย่าพามา สาม เออ
เยอะ
ฮะ
เยอะ
เปลี่ยนไปเยอะเลยไม่เข้ามา
นั่นแหละเป็นไปเยอะ
เปลี่ยนเยอะ ได้แต่ผ่านเฉยๆไงปีที่แล้วก็ผ่าน
สามสิบกว่าปีครับ
ปีที่แล้วก็ผ่านแล้วก็ไป
อ่าถ้าเป็นคุณครู คุณครูเก้าสิบบาท
อ๋อบอก
ทำหนังสือแจ้งเข้ามาก่อนจะมาวันไหน
นักเรียนท่านละเท่าไหร่
นักเรียนคนละยี่สิบเด็กประถม
บอ
มัธยมสี่สิบ
เออ
ค่ะ
โอเคโอเคได้ข้อมูลแล้ว
ถามให้เรียบร้อยแล้ว
เออดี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  เรามาดูกันว่าสามสิบปีผ่านไปครับบรรยากาศจะเป็นยังไงครับ
ครับถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานอย่างไรนะครับแต่ว่ากลิ่นอายของความเป็นอีสานก็ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับ
มีอยู่ใบเดียวพอดี
เออถือไว้ถือไว้ เออไปไหน เอารถออกแล้วครับรถออก ไปแล้วครับตอนนี้ครับ ออกเดินทางไปจิมทอมสันฟาร์มครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรลักษณ์ ผางลุย ทำหน้าที่มัคคุเทศก์ประจำรถตามทัวร์ค่ะ จิมทอมสันฟาร์มยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การท่องเที่ยวเชิงเกษตร ศิลปะ วัฒนธรรม และประเพณีอีสาน รวมทั้งการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม การผลิตผ้าไหม การทำเกษตรอินทรีย์ จึงมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูอนุรักษ์ จิมทอมสันฟาร์มได้
อากาศมันเย็นสบาย
เปิด จัดงานฟาร์มทัวร์ต้อนรับนักท่องเที่ยวในระหว่างวันที่
ก็ร้อนเลย
ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
บรรยากาศในฟาร์มนะครับก็จะมีพืชพันธุ์ต่างๆนะครับก็มีทั้งไม้ผลและก็ไม้ดอกนะครับแต่ช่วงนี้ก็จะเน้นไปที่ไม้ดอกเป็นส่วนใหญ่นะครับก็เป็นช่วงที่ฟาร์มเปิดทำการนะครับก็จะเปิดทำการถึงแค่เดือนกลางเดือนมกรานะครับหลังจากนั้นฟาร์มก็จะปิดนะครับแล้วก็เปิดแค่ปีละครั้งนะครับท่านใดที่จะมาก็ต้องวางแผนล่วงหน้านะครับเพราะว่าฟาร์มเปิดแค่ระยะเวลาสั้นๆนะครับ
อ้าวลงได้
ไปเลยเอาลง
ถึงแล้ว ลงจากรถแล้วครับตรงนี้ครับ
เข้าแถว
นักเรียน นักเรียนโรงเรียนไหน
ถามที่โรงเรียนไหน โรงเรียนจากอำเภอไหน อำเภออย่าง
เสริงสาง
โอ้มาจาก มาจากสว่างจ้านี่เอง นั่นขึ้นไปดูไหมนั่น มานั่งบ่อบ่อ
บรรยากาศดีมากสวยมากเลย
ไหน
เดี๋ยวจะถือพ่อพ่อจะถือพ่อถือกล้องใหญ่
นักเรียนเยอะ
ถือพ่อ
มีเพลงโคราชด้วยนะ
อืม
อะไร
ก็คือว่า
ไม่ใช่นักเรียนนี่
ชิงแค่
ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับเชิญชมบรรยากาศของฟาร์มกันไปพลางๆก่อนนะครับก็ ดอกไม้ที่อยู่ในฟาร์มส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ดอกนะครับไม้ดอกไม้เมืองหนาวนะครับที่จะออกดอกและบานสะพรั่งในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ
นี่ หนูบอกว่าหนูให้หายนะ
อืม
เราไม่จะเป็นแบบเออของแท้ด้วย
บักอื้อคือยังบักอื้อ
ฟักทอง
เออรู้อีก เออโป้ขึ้นไปขึ้นไปตรงนั้นแหละ อ่ะ ปุ้ย อ่ะหนึ่งสอง
ซึ่งภายในจิมทอมสันฟาร์มในปีนี้นะครับก็จะมี เก้า จุดเช็คอินด้วยกันนะครับจุดเช็คอินที่หนึ่งก็คือ Mirror Memory นะครับก็เป็นเรื่องลักษณะของกระจกเงา นะครับที่จะทำให้คุณมองเห็นตัวเองในมิติที่แตกต่างกันไป นะครับท่ามกลางการเบ่งบานของดอกไม้ต่างๆนานาพันธุ์นะครับ จุดเช็คอินที่สองนะครับรื่นเริงใจนะครับ
ร้อนแล้ว
ก็คือเป็นการตกแต่งของคาเฟ่
นี่บ้านอะไรตรงนี้
ในสวนดอกไม้นะครับ ก็ในชื่อของรื่นเริงใจคาเฟ่นะครับ แล้วก็ให้ทุกท่านได้นั่งหย่อนใจและชื่นชมงานศิลปะนะครับ จุดเช็คอินที่สามเจิดจ้าดังตะวันฉายนะครับทุ่งทานตะวันก็ทุกท่านก็จะได้ตื่นตาตื่นใจนะครับเดินเล่นไปในทุ่งดอกทานตะวันนะครับสุดลูกหูลูกตานะครับบางบางที่บางจุดเช็คอินทางพวกเราก็อาจจะ ไม่ได้เดินไปทั่วนะครับเนื่องจากว่าเวลามีจำกัดนะครับแล้วก็
เดี๋ยวดูราคาก่อน
แล้วก็มีผู้สูงอายุมาด้วยนะครับ
ตรงนั้นเลย
จุดเช็คอินที่สี่นะครับกองเงินกองทองนะครับลานฟักทองนะ
เอากี่ขวดหรือเปล่า
มีเฮือนไม้มีที่นั่งกินด้วยอย่างดีเลย
ครับถ้าใครมาก็ต้องมาแวะ เพื่อถ่ายรูปนะครับก็เป็นจุดที่ถ่ายรูปได้สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับและก็จุดที่ห้าเย็นใจลอยละล่องนะครับก็มีบัว
ทำมาเป็นแบบนี้อย่างนี้เลยเนาะแต่ก่อนมันขายตรงข้างล่าง
หลากหลายสายพันธุ์นะครับจุดเช็คอินที่หกนะครับสวัสดีเบิกบานใจนะครับก็เป็นลานดอกไม้เจ็ดสีนะครับแล้วก็ดอกไม้นานาพันธุ์นะครับ
โอเคก็
จุดเช็คอินที่เจ็ดนะครับสุขใจนะครับวิหารกระจกสีวิหารแห่งความสุขใจนะครับก็จะเป็นการสิ่งก่อสร้างที่เป็นลักษณะของคล้ายๆปราสาทนะครับแล้วก็ประดับประดาตกแต่ง
มาไปโป้โป้ลง เออ ไหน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  ไหน ไหนโป้โป้ ไปชี้เดี๋ยว อ๋อ
ไปด้วยสีสันหลากหลายสีนะครับกระจกนะครับแล้วก็
โป้ ไหนไปชี้หน่อยดิ
อีกหลายอย่างนะครับจุดเช็คอินที่แปดนะครับขวัญยืนสัมพันธ์ก็เป็นหมู่บ้าน
ยืนตรงนั้นเลย
ของพวกเราชาวอีสานนะครับก็ให้ทุกท่านแวะพักคลายร้อนนะครับก็มีอาหารมาบริการให้ทุกๆท่านนะครับแล้วก็มี ลานสนามเด็กเล่นนะครับในส่วนของพิโซนสไตล์อีสาน นะครับและก็จุดเช็คอินสุดท้ายจุดเช็คอินที่เก้านะครับอีสานสมัยแอนบาร์ นะครับก็ให้ความหมายของบาร์ลับกลางหมู่บ้านอีสานนะครับ ก็เมื่อทุกท่านได้เดินจนทั่วงานแล้วนะครับทุกท่านก็จะได้ คล้ายๆกับย้อนยุคเข้าไปในวัฒนธรรมของ ภาคอีสาน
ไหน ชาใบหม่อน
นะครับในสมัย โบราณโบราณว่าเป็นอย่างไรนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ซื้อไปชิมนิดหนึ่ง นี่ก็เป็นโซนอาอาหาร
ชาใบหม่อน
ราคาก่อน
ร้อยแปดสิบ
เอ้ยน่าซื้อไปชิมอยู่
เอาแบบไหนมันมีแบบจีน อันนี้ตะวันตก ชาลูก
ไม่น่าถามเลย
ชาใบหม่อนนะครับ
อันนี้แปดสิบห้าบาท
เออเอานั่นแหละอันเล็กอ่ะนั่นแหละ
แล้วเอาแบบ
จ้อยนู่น
แต่เขาว่าเก๊กฮวยน่าจะหอม
เราก็ชอบทุกอัน
เอาเก๊กฮวยหรือทอมฝอยดี
ขอบคุณ การเดินทาง ที่สอนให้เราได้เรียนรู้คุณค่าและความหมายของการมีชีวิตอยู่ ถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนั้น จะเปลี่ยนผ่านไปตามกาลเวลา แต่มัน ไม่เคยเปลี่ยนความทรงจำของเราได้เลย ตราบเท่าที่เรายังมีเรี่ยวแรง ที่จะค้นหาประสบการณ์ในช่วงเวลาที่ต่างกันต่อไป